สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามากินซุปหน่อไม้กับแคบหมูกินเล่นเด้อพี่น้องบ่มักข้าว เป็นคนไม่ชอบกินข้าวเด้อค่ะพี่น้องจ้าไม่เอาแม่นอีหยังคือซอรอซะเลยโอ้เขาสิแก่ข้าวคนค่ะพี่น้องคะ
แก่ข้าวก่อนค่ะพี่น้องค่ะพี่น้องจ๋าแก่ข้าวก่อนจ้า
เอา น้องสาวคนสวยอ่ะอ่ะทั้งนี้คือบอกกล้องนะโพเขามาทำไม้
โอ ยยันยันผู้บ่าวติดจ้า
แก่ข้าวค่ะแก่ข้าว
น้องสาวคนสวยทั้งสอง
นี่ครับอีเบอร์เกอร์
น้องสาว น้องสาวคนสวยทั้งทั้งสองคนเลยจ้ะพี่น้องจ้ามากินโหลด
บ่ได้กินก้อยเนื้อเด้แต่ว่าหาแก่ข้าวไว้ก่อน
อร่อยอร่อย เอามีคนเอาโอ๊ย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 โต๊ะมันสะเทือนโต๊ะนั่นโต๊ะซันมันตาลาย มาพี่น้องมากินโหลด
ไปกิน
ส่ำนั้นล่ะกินก็ได้บ่แม่นกินอีหลีอีหลอเดะ
แคบหมูทอดฮ้อนๆ
กินคำหนึ่งสอง
แม่แม่กินข้าวอีกบ่เนี่ย
บ่
อันนี้หนูใส่ปลาร้าละ
ใส่แล้ว มันแซ่บอยู่ดอก
แซ่บแล้วฮะ
โอ้ย ไม่ขอกินน้ำในหน้าแคบหมูนะ
ชิมชิม
หืมฮ้อนฮ้อน
ชิมเดี๋ยวก็เดี๋ยวไปหาหมออีกเด้
จกเอา
ไม่ขอกินได้หน้าแคบหมู
กำลังดีขึ้นเดี๋ยวกำลังดีขึ้นกินระวังแน่
อือบ่เบิก มามา อร่อย
แซ่บอยู่
ปาดเคี้ยวปวดปวดปวด
กำลังดีขึ้นกินระวังแน่
แซ่บแล้วเนาะฝีมือเนาะ
แม่แล้วกำลังแสบอยู่
อืม
กำลังดีขึ้น
ว่าแล้วทำไมถึง
จกเลย
ระวังตัวเจ้าของแน่
อ้วน
มื้อไข้หั้นก็บ่อยาก
ใช่
คันไข้ขมปาก
อืมห่อนอยู่พี่น้องเป่ากัน
เดี๋ยวกลับ เดี๋ยวกลับไปบ้านเดี๋ยวมีผู้ใดเบิ่ง
ก็อัดคลิปอย่างนี้เอง
มื้ออื่น
อีกเด้
คิดดูกินแกงหน่อไม้กับข้าวเป็นทีละติบ
พู้นล่ะ มื้ออื่นยามมื้อแลงพาแม่ไปฉีด ให้มันได้
ร้อนค่ะ
ครบครบยาแล้วก็
ห่อนพี่น้องทอดแล้วๆใหม่ๆก็เอามากินเลย เอาหัวสิปรุงรสให้ก็บ่ปรุงกินแล้วทั้งนี้
กิน
โอ้ยใจเขียหลายปานนี้มาเก็บอีกว่ะ
บ่จะปรุงใส่รสดีใส่อะไรมันนัวๆไหม
ใส่รสดีอย่างเดียวพอแล้วใครค่อยอยาก
โอ้ส่ำนี้ก็นัวแล้วบัดนี้
เพิ่นเอาเกียร์ใส่บักหลาย
อืม
ไข่อิหยังหมักไว้นี่ฉันบ่เน่าหรอก
อร่อย
ส่ำนี้กิน
เอาทอดบ่สิทอดให้
ไป
กินกินกินกับส่ำนี้นี่นี่
ทอดไหมทอดกินไหมพอเดี๋ยวว่าได้ทอดกินอะไร
ยัดเข้าไปบวบอืม
แล้วมื้ออื่นค่อยไปตลาด
แก้โรคกระเพาะอันนี้เป็นการโรคกระเพาะ
อืม
ฝูงบินต่ำ
มาจากไหนเนาะ
ฝูงบินต่ำแขกไม่ได้รับเชิญ
อืม เบิดรับเครื่องกับมามาแต่ไสเนาะนี่
กลางคืนก็มา
ยังขึ้นกับมา
กลางคืนกลับมา ฝูงบินต่ำ
แซ่บ
อยากกินไหม
แซ่บแซ่บพี่น้องคนมักกีฬาเนาะอร่อยมาก
เขาเอิ้นฝูงเขาเอิ้นฝูงบินต่ำ
อยากกินตำกุ้งสดไหม
นี่แม่อืมอย่ามานะ
กล้วยทอดไก่ร้อนนั่น มันมันร้อนนะใส่ลง
อร่อยมากค่ะ
มันร้อนอีกแล้ว
กินก็ได้ กินแล้วก็กินน้ำ
เบาไฟแน่
อืมกรอบครับ
กรอบดีอยู่ กินโลดแจ่วดี ยำบ่ได้ดอก แข็ง ยำได้สองชิ้น
มีไหมมีไหม แมงวัน
เปิดไฟหม้องใดนี่จ้า
ซุปน้ำมันส้ม เอากินเล่นพี่น้องจ้ามักกินเล่นไม่มักกินเขาว อืม อร่อยมาก
อ้าวมันไม่ติดแสดงว่ามันเสียแล้วแม่
อันนี้ก็ของมากขึ้นจ้ะพี่น้องจ้า ไม่แต่น่ามากๆ ต้องกินเผ็ดๆไปเลย อืม อร่อย
หมักแล้วกล้วย หมักแล้วนะ
อันนี้ก็อร่อย
นี่จ้ะพี่น้องจ๋าจะกินสดๆเลยจ้ะ
จะกินไก่สด แล้วตับโต๊ะแรงหลาย สะเทือน
โอ้ยมันกินสดเลยมันแปลกตรงไหนวะ
แซ่บค่ะพี่น้อง
ดีเวลาขึ้นกินในน้ำเนี่ย
มีคนอยากนำจากพี่น้องจ้ะ
ว่าอย่างไรเนี่ย
เดี๋ยวให้ดูให้ให้นั่งเบิ้งน้ำลายเฮียไปก่อนเนาะ กำลังอร่อยเลยจ้ะพี่น้อง แซ่บครับ อืมจะดังป๊อกแรกแล้ว เดี๋ยวอย่างเขาเปิดเพลงเดี๋ยวจะเข้า
ม่วน
กล้องแล้วพี่น้องเนาะมันไม่ได้เลย มันผิดลิขสิทธิ์เขาค่ะ
คนเข้าไปคุยกัน
อืม อืมแซ่บพี่น้อง พี่น้องมันยังอาหารก่อนอืม อืม ท้องเหมือนยังไง ใครเคยกินคือข่อยพี่น้อง กินแคบหมูกับ
จังแม่นคือเป็ดตาแซ่บเนาะบัดนี้
อันยมยม
มาด
ยมละโอ้ฮอด
มาเลยพี่น้องเลย อืม
ฮอดฮะ
แคบหมูเนี่ยทอดสดๆใหม่ๆเด้อพี่น้องเลย กึ่งเนี่ย อืม ซุปหน่อไม้เด้อ
ฮอด มันมันฮอดหัวจะเอาออกฮอดฮอดฮะ
นี่ประโยชน์ดังหลายเลย
ของแซ่บ
นี่ประโยชน์ดังหลายเลยปัดนี้
มันคืออะไรกระเจี๊ยบ
กระเจี๊ยบเคลือบกระเพาะ
อันมูเขาก็สิอยากให้น้ำ
อือหือเห็นบ่ได้เลยแต่ว่ารอคันเทพปัดนี้
เห็นบ่ได้ รอคอนเทปอันนี้ก็น้องอีกคน อันเอาแสดงว่านั่งน้ำกันซีคนเหนืออาวุโสสุดตัวนี้โอ๊ยข่อยคือส่งเฒ่านะพี่น้อง
เขาจะ อืม
อายุหลายกว่าหมู่
บ่เท่าซ้ำหลายหรอก
อายุหลายกว่าหมู่จ้ะ กินกับน้อง
หลายแต่อายุ
หลายแต่อายุ
อืม
แต่ความสวยยังคงที่อุ่นในหย่องเจ้าของพี่น้องจ้า
งานคือต้องอะไรบัดนี้ เนี่ยแซ่บกันหลาย
อร่อย
ของเกี้ยงของเกี้ยงของหยังกับแก้มนี่ตำนี่เลย
ฮอด
ยังมีอีกยังมีอีกครับเด้อพี่น้องเด้อ
เออบ่ทันเบิด
ยังมีอีกยังมีอีกหลาย
นี่ยังอะไร
เดี๋ยวจะมาใหม่ตามฤดูกาลเดี๋ยวจะมีมกฮวกอีก
ผักแก้ม
โอ้เขาอัดคลิปยุ่งกับไป เอฟซีผู้ชายเขาเลยหายเลย
ตอนแรกเลย
ไม่เป็นไรแจ้งแล้วน้องน้องน้องอีหลีบ่ได้เว้าเล่นจ้ะน้องอีหลี กินกับน้องสามคน
ผมเป็นน้องชายครับ
น้องชายหนึ่งน้องสาวสอง
น้องชายสุดท้อง
เฒ่ากว่าหมู่แต่ว่างามกว่าหมู่
น้องไม้นี่เป็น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 ตามฤดูกาลเด้อบัดนี้ครับเป็นตามฤดูกาลเลย
เต็มลงอย่างจะของกันไปน้องเลย
โอ้โหแล้วกูกินแคบหมูก่อนอันดับแรก
กินมาอร่อย
ปั่นยังไงน่ะ
ฮอน ลวกปาก
เอาอยู่แต่ฮะ
ไม่เอา
แม่อ้วนก็บ่กินอ่ะ กินแล้วไม่หลาย
รู้สึกว่ากูจะอึด
พอแล้วจ้ะพี่น้องจ้า
ก็เป็นคนแบบนี้ไง
น้องๆรอกินอยู่
ถึงไม่อ้วนกับเขา เราคนที่กินยาก
ถ้าอยากก็ตามมากินน้ำกันได้จ้ะพี่น้องจ้า
ถ้ากินก็คือกินกิน
โอ้ยอันเก้าอี้
ยินดี
กิน
ตัวนี้เอาออกแน่เด้อ
ต้อนรับ ไปแล้วจ้ะพี่น้องจ้าสวัสดีค่ะ
ขามันบ่ดี
บายบาย
ไงโปโล